ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Develian สำหรับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกับเรื่องราวของเสือทัสมาเนียกันครับจริงๆผมเคยพูดไว้แล้วเรื่องของเสือทัสมาเนียในคลิปก่อนๆแต่ในวันนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับมันและการพยายามคืนชีพมันอีกครั้งโดยนักวิทยาศาสตร์โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ ไทลาซีนหรือที่รู้จักกันในชื่อเสือทัสมาเนียหรือบางคนอาจจะเรียกว่าหมาป่าทัสมาเนียซึ่งที่เรียกกันแบบนั้นเป็นเพราะเจ้าไทลาซีนนั้นมันมีลายที่คล้ายกับเสือตรงบริเวณหลังแต่กลับมีรูปร่างที่ดูคล้ายกับหมาป่ามันมีฟันที่แหลมคมและที่สำคัญมันยังสามารถยืนสองขาได้เหมือนกับจิงโจ้อีกด้วยในอดีตนั้นไทลาซีนเคยเป็นสัตว์กินเนื้อที่มีกระเป๋าหน้าท้องที่ใหญ่ที่สุดอีกด้วยซึ่งอาศัยในออสเตรเลียในรัฐทัสมาเนียและนิวกินีและในศตวรรษที่ 20 ไทลาซีนก็ได้สูญพันธุ์จนหมดสิ้นโดยมีบันทึกภาพและวิดีโอไทลาซีนตัวสุดท้ายที่สวนสัตว์โฮบาร์ตมันมีชื่อว่าเบนจามินซึ่งมันได้ตายลงในวันที่ 7 กันยายน ปี 1936 เนื่องจากถูกละเลยและขาดการดูแลรักษาและถูกประกาศสถานะสูญพันธุ์โดย IUCN ในปี 1982 และโดยรัฐท้องถิ่นของแทสมาเนียในปี 1986 นั่นเอง โดยไทลาซีนนั้นเชื่อว่าสูญพันธุ์ไปอย่างแน่นอนจากผืนแผ่นดินใหญ่ของออสเตรเลียเมื่อประมาณ 3,000 ปีก่อน ก่อนที่ชาวตะวันตกจะมาบุกดินแดนของออสเตรเลียก่อนที่ต่อมามันจะค่อยๆสูญพันธุ์ไปจากพื้นที่ที่เป็นเกาะโดยสาเหตุการสูญพันธุ์ของมันเดิมเชื่อว่าเกิดจากการล่าของมนุษย์เนื่องจากเป็นสัตว์ที่คุกคามบรรดาปศุสัตว์แต่ทว่าข้อมูลล่าสุดของนักวิทยาศาสตร์พบว่าแท้จริงแล้วไทลาซีนอาจจะแบ่งได้เป็น2ชนิดย่อยนั่นก็คือชนิดตะวันออกและชนิดตะวันตกที่พบทางตอนใต้ของออสเตรเลียก่อนสิ้นสุดยุคน้ำแข็งเมื่อประมาณ 25,000 ปีก่อนเพราะสภาพอากาศที่รุนแรงและภัยแล้งจากภาวะเอลนีโญเมื่อประมาณ 4,000 ปีก่อนที่ส่งผลให้บรรดาสัตว์ต่างๆบนผืนแผ่นดินใหญ่ทยอยกันสูญพันธุ์เมื่อ 3,000 ปีก่อนซึ่งนี่น่าจะเป็นสาเหตุของการสูญพันธุ์ของไทลาซีนมากกว่าการล่าของชาวท้องถิ่นและนอกจากนี้ก็ยังมีโรคระบาดหรือการผสมข้ามสายพันธุ์ที่ทำให้ความหลากหลายทางกรรมพันธุ์สูญเสียไปอีกด้วยนั่นเองแต่ก็ยังดีที่ยังเหลือภาพถ่ายและวิดีโอให้เราเห็นและด้วยเทคโนโลยีในสมัยนี้ก็สามารถเปลี่ยนคลิปขาวดำให้มีสีสันทำให้มันดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันนี้นักวิทยาศาสตร์ได้จัดตั้งโครงการการรวบรวมตัวอย่างทางกรรมพันธุ์จากไทลาซีนที่ถูกสตัฟไว้ทั่วโลกเพื่อหาหนทางที่จะทำการโคลนนิ่งไทลาซีนให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วยตัวอย่างซากและชิ้นส่วนกว่า 450 ชิ้นที่ยังหลงเหลือมาจนถึงปัจจุบันจึงมีความพยายามหลายต่อหลายครั้งในการจะคืนชีพเจ้าสัตว์ชนิดนี้ด้วยการสกัดเอาสารกรรมพันธุ์ออกมาจากกระดูกหนังและตัวอย่างสำคัญที่สุดจาก The Melbourne Museum คือตัวอ่อนของไทลาซีนที่มีชื่อว่าโจอี้ที่ถูกดองไว้ในแอลกอฮอล์นับตั้งแต่ปี 1886 และที่สำคัญทีมจากมหาวิทยาลัยเมลเบิร์นสามารถสกัด DNA ทั้งหมดหรือจีโนมทั้งหมดของโจอี้ได้เป็นผลสำเร็จในปี 2017 นั่นทำให้เราได้แม่แบบอันสมบูรณ์ของจีโนมทั้งหมดในไทลาซีน และนี่ถือเป็นจีโนมสัตว์สูญพันธุ์ที่สมบูรณ์ที่สุดอีกด้วย ในความเป็นจริงแล้วเราประสบความสำเร็จในการโคลนนิ่งสัตว์โดยใช้นิวเคลียสจีโนมจากสัตว์ตัวหนึ่งใส่เข้าไปในไข่ของสัตว์ที่เป็นแม่อุ้มบุญสำเร็จมาตั้งแต่ปี 1996 ซึ่งตอนนั้นเป็นแกะที่มีชื่อว่าดอลลี่ แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่สัตว์ที่ยังไม่สูญพันธุ์และยังมีแม่อุ้มบุญที่เป็นสปีชีส์เดียวกันที่สามารถหาได้ทั่วไป ซึ่งไทลาซีนนั้นไม่ได้โชคดีขนาดนั้น สิ่งมีชีวิตสายพันธุ์นี้เกือบจะคล้ายกับไดโนเสาร์ในเรื่องจูราสสิกพาร์คที่ต้องหาสัตว์อื่นมาเติมช่องว่างที่ขาดหายไป แต่คราวนี้เราไม่ได้เอา DNA ของสัตว์อื่นมาเติมในจีโนมของไทลาซีน แต่เราเอา DNA ของไทลาซีนไปใส่ในจีโนมของสัตว์อื่นนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันนี้ได้ทดลองเอายีนของไทลาซีนบางส่วนถ่ายทอดลงไปในหนูทดลอง เพื่อให้มันพัฒนาให้ใกล้เคียงกับไทลาซีนมากที่สุดนั่นเอง ส่วนที่ว่าจะสามารถคืนชีพเจ้าสัตว์ชนิดนี้ได้แบบ 100% โดยที่ไม่มีการตัดแต่งอะไรเลย ปัจจุบันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างเป็นไปได้ยาก หรืออาจจะเป็นไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ก็จบไปแล้วนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ และถ้าหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ